พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันใจ คันสนใจรักยิ้ม ติมลายาสู่เมิน ละยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น เดี๋ยวติมเมินนะคารมเอ้ย ละอายอย่าชมเด้อสาวติม ให้ยิ้มพอ ยามเห็น ยิ้ม โอ้ยเด้ชาย เหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น เหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น หรือแม่นแฟนเพิ่นบ่ หรือสู่ผู้ใด ส่งยิ้มให้นิดหน่อยยามยาม บ่ได้เป็นคนงามส่ำสาวชาวบ้าน หวานเอ้ยหวาน หวานเอ้ยหวาน อ้ายอย่าหวานคำหัง คันสิเอาเงินวางให้ไปจ้างหม่องอื่น สะเด้อชายเอ๋ย ติ๋มบ่เคยตื่นตนในตน แต่เงินแสน สาวแป้นสาวแตนยิ้มหวาน สาวแป้นสาวแตนยิ้มหวาน บ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลย พี่จ๋าอย่ามาตีกันเลย อย่ามาเยาะเย้ย บ่เคยยิ้มยั่วยวน คุณค่า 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 คุณย่าละหน้าด้านมือบอน สงสัยละเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย จึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย สงสัยอ้ายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอ้ายไปเห็นไผยิ้มก่อน เอามานอนคิดเล่น เห็นหน้าว่าติ๋ม ขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็น บ่จำเป็นมาย่อยกคนคือน้อง เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ เห็นไปจองผู้สาวห้องวัดไผ ทั้งสาวนอกสาวให้ใจไปเที่ยวมา เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่าย เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่าย น้องบ่ขายดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียว พี่เกี้ยวมาเห็นละหน้าของติ๋ม จะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วง ถึงวันจำสวงกลัวเป็นบ่วงมัดใจ ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติ๋มเลย คุณบังมาคุ้นครั้งจนเคย จะเด็ดใบเตยก็ลงเอยกัญชา มาเห็นน้องเอาของฝากต่อ มาเห็นน้องเอาของฝากต่อ น้องบ่ขอรับไว้ เป็นไข้บ่เอา คุกเข่ากราบลงสาบาน ต่อหน้าสุสานสาบานเจ้าพ่อ พี่ป้ารู้ว่าสพ ให้ผีหักคอหลอกล่อเทวา ใครจ้างมาเป็นสักขี พวกพี่หลอกกล่าวเทวา จะจ้างสาบานต่อหน้า ฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อ พอเพียงนั้นอย่าให้ฟ้าลงทัน ตายย้อนฟ้าผ่า ตายนำนาทงกว้างยังสิได้เฮ็ดกิน น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีน ติงตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสิให้ซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้ อ้าวฝนนี่ก็ตกดีแต่ว่า สาวไทยแลนด์ยังคอยท่า รอคอยอ้ายกลับมา ผู้ไปค้าประเทศต่าง ขายแรงงานรับจ้างอยู่ทางพุ้นต่างแดน ละแม่นลำบากยากแค้นน้องสิคอยเด้ออดสา น้องยังรอชายมาจากต่างแดนเด้อแฟนน้อง ไปขุดทองขอให้ได้กลับคืนมาเป็นเสี่ยใหญ่ ให้สมความตั้งใจ ไผอย่าพานมารอย่าพ้อ น้องรออ้ายเอ๋ย บ่นายนี้ สัญญา